สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ฝึกอ่านสระอี นักเรียนมาฟังเพลงสระอี แล้วร้องไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะสนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
เป็นยังไงบ้างคะสระอี ยากหรือเปล่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนทบทวนบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่ง แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ